Hi Hi สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ช่อง Inspire by Guss กลับมาอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะเราอยู่ที่รถ รถใครเอ่ย นี่จ้า รถใครจ้า
รถน้องแมวค่ะ
รถเบลนะจ้า วันนี้นะคะ วันนี้เราไปไหนกันเอ่ยอ่ะมีคนนึง
อ๋อคือความรถรถติด
เออ พี่เขาคนนี้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ รถติดมาก กรุงเทพนะจะบอกว่าวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวัน Monday right
This Monday วันจันทร์
To เอ่อ today is Monday right so Monday คลิปนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบว่า international นะคะ เราจะมีเราซิว่าว่าอีสานกันเด้เออเราซิว่าอีสานกันเด้เราเฮาซิว่าว่าไทยกันเด้เฮาซิว่าไทย
สาวอีสานอยู่นี่เด้
เราก็เอาโอเคให้ today ก็คือ Monday นะคะ เราจะแบบไป international เราจะไปกัน breakfast นะคะ breakfast ที่ไหน เดี๋ยวพาเราไปกันอุ้ยไม่สลวนแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราพา เราพา
Inspire by Guss เราจะมาสลวนไม่ได้อ่ะโอเค เราจะพากันไปที่ไหนคะเบเบล
ไปร้าน Break Heaven ค่ะ
เออ Break Heaven นะคะ ที่จะอยู่ที่ย่าน เดี๋ยวเราไปบอกกันที่สถานที่นะคะ
เป็นสีลมสาทรค่ะ เป็นขนมปังอบใหม่ๆ สไตล์ฝรั่งเศสค่ะ
ใช่อ๋ออารมณ์แฟรงค์ใช่ไหม
Yes
แฟรงค์นี่ภาษาแฟรงค์นี่อะไรนะ
ฝรั่งเศส
Bonjour
ตอมบริมเรง
บอง เออ bonjour อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศกรุงเทพนะคะ ว่ารถติดกันแค่ไหนนะจ๊ะ
มีเสด็จ
Beautiful Bangkok กรุงเทพมหานค
Right now ดูแพรทัวร์ล่ะ
ร นครรัตนโกสินทร์นรินทราธิราชโย
ตาแดนแตนแต่อุ๊ยตายแล้ว เมื่อกี้คุณน้องที่อยู่ในวิดีโอคลิปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
ถึงแล้วค่ะ Back from Heaven ค่ะ
Break for Heaven อยู่ตรงไหนคะ
สีลมสาทรค่ะ
อยู่สีลมสาทรนะคะ อ่า ต่อจากเมื่อกี้นะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้พวกเราสามสาว Power Pop Girl ก็มาอยู่กันที่ร้านนี่เลยจ้า
ที่จริงอ่านว่าอะไรนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้เราขอต้อนรับคุณสู่ช่อง Inspire by Guss นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรจ๊ะ
ร้านอะไรเรียกชื่อยากมากร้าน Heaven
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะ มาทำคอนเทนต์เนาะ สร้างคอนเทนต์เนาะ กินอะไรอ่ะ น่ากินจังเลย
อันนี้เป็นเป็นเค้กนะคะเป็นเค้ก
Beyond from Heaven ค่ะ
on top ด้วยหน้าสตรอเบอรี่อันนี้ส่วนนี้ก็เอ่อช็อกโกแลตร้อนนะคะ
ช็อกโกแลตร้อนนะคะเออช็อกโกแลตร้อนนะคะนี่นี่ยังมีอันนี้อีกนะจ๊ะสาวๆ
ใช่
ว้าว
เบลโทรศัพท์เบล
อ่ะวันนี้ก็ Inspire by Guss เราก็จบกันแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าเรามาทำคอนเทนต์กันนะจ๊ะ เรามากินข้าวกัน เรามากิน breakfast อารมณ์ breakfast อารมณ์ร้านกันที่นี่นะจ๊ะ อ่ะสาวๆบ๊ายบายหน่อยจ้า
บ๊ายบาย see you next time ค่ะ
อัน นี้ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ขออีกนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรจ๊ะ เรามาใครอ่ะ แล้วมาใครเอ่ย เป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อย
เรามากับลาวันดาวไฟเซอร์ค่ะไฟ ไฟเวอร์
ลาวันดาไฟเบอร์คอลลาเจนนะจ๊ะ เออ ได้ เริ่มเลย
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
ค่ะ แล้วเราก็อยู่กันที่ร้านอาร์ฟาแบ็คคาเฟ่แอนด์บาร์นะจ๊ะ
Soon be there.
อยู่แถวย่านสีลมสาทรเนาะ แล้วเราก็นั่งกัน look ประมาณแบบว่า
Soon be there.
outside outdoor นะคะ เพราะว่าเราอยากรับบรรยากาศของ Bangkok แบบว้าว today is feel so fresh fresh เนี่ยแล้วก็ขอจบคลิปกันแค่นี้นะคะ ฝากกันไปก่อนนะคะ Inspire by Guss นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย อันยอง